อกาลเวลา สอนโลกให้รู้ว่าความดับทุกข์มีจริง ขันธ์นี้เรือนถูกทำลาย สลายแล้วนายช่างตัณหา ไม่อาจสร้างได้อีกต่อไป โครงเรือนพังหล่นยอดเรือน ถูกหักสิ้นจิตเป็นอิสระไม่ปรุงแต่ง ไม่เกิดดับ พระพุทธองค์ประกาศชัยชนะ มีปัญญาเหนือโลก พ้นทุกข์เข้าถึงสันติ นิรันดร์ ผู้ใด